เดียว โอ้ย โอ้โห มันดึงข้าล้มเลย <laughs> ใส่สวยๆ เลยครับ ปู อุ้ย ใหญ่คักครับ ติดเบ็ดเฮาเว้ย ใหญ่คัก อู้ ออนซอนเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อู้ ปานงูเหลือมยังวะ เอามาลงมองอีกแล้วครับ ค่ำคืนนี้ โอ้ เสียงปลากับปักปักปัก บ่ย่านคนเลยตั๊ว มาเข้ามองนี่มา
ใส่กันบ่ได้แท้ๆ เขามากูผู้เดียว
เออ อุ้ย นี่ครับ เสียงบ่อนนำหลังจอบจอบ
ใส่ผู้เดียว เขายามผู้เดียวถือดีคือหยัง
ฟังเสียงเอาพี่น้องว่าปลาหลายบ่หลายนี่ บัก บก ซ้ายขวา ซ้ายขวา
ใส่มองกันแล้วว่าโหยใส่วะ มองแล้วก็ย่างเอา ย่างเอา ผู้หญิงซื้อมาเปื้อมองที่
เออ อุ้ย ฟังเสียงเด้อพี่น้องเด้อ พู้น เสียงปลาค่อสวบครับ นี่ปลาค่อมันอยู่ในดงนี่ครับ ฟังเสียงเอาครับ
อ้าว ผมบ่ได้ว่ามองนี่ คือจังว่าสันละ เพราะว่า
เออ โอ้ เสียงครับ ฟังเสียง ฟังเสียง
นอนนี่บ่
นี่ปลาค่อครับ นี่ลูกมันครับ นี่ลูกมันพี่น้อง ลูกมัน ลูกมันส่ำนี่ แม่มันสิส่ำใด ไปเบิ่งกันจะๆ นะครับ ว่าท่งนาของเฮาปลาหลายขนาดใด อุ้ย ปลาค่อครับนี่
โอ้ เมื่อกี้มาสวบคอมันนี่มาหน่อย มันนอนอยู่นี่เอง
อุ้ย ปลาค่อใหญ่ครับ ปลาค่อใหญ่พี่น้อง อุ้ย ท่งนาเฮา
ใส่เบ็ดเฉยแล้วเนี่ยนี่
เออ ได้ยินเบ็ดขวดตามๆ เบิ่ง เบิ่งด้วย ถืกบ่ ถืกบ่ ปลาอะไรเอ่ย ห้วย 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 เฮ้อ โอ้ย มันลากจากพุ่นมาพี้เด้นี่
ไงเด้อ ก่อนนะ ระวังหลุด
โอ้ย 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 ใช้ได้เว้ย ใช้ได้เว้ย โอ้ย
เอาดีๆ เด้อ
โอ้ย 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 โอ้ย
นั่น มอเตอร์โชว์
โอ้
ยังบ่สิกลับมาก่อนก็บอกว่าจะไปโชว์
โอ้ย หาทางเลย
เบ็ดหน่อยมันก็หลุดปากแล้วนะ โอ้ย
เอา ติดแล้วครับหลังนี้ โอ้โห ดึงแวบๆ เลย โอ้โห ดูดิ ปลาอะไรวะ ดูดิ ดูดิ โอ้โห เห็นเป็นลำๆ เลย ปลาอะไรวะ น่าจะตัวใหญ่มาก โอ้ย เบิ่งเนี่ยครับ เบ็ดหลังนี่ อุ้ย ปลายังวะ เบิ่งด้วย เบิ่งด้วย อุ้ย ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาโถ บักใหญ่ครับ เบิ่งด้วย โอ้โห อุ้ย อุ้ย สิหลุดแล้ว เหลือนิดเดียว โอ้ย โอ้ย โอ้โห มันดึงข้าล้มเลย <laughs> โอ้ย โอ้ นี่ปลาอะไรวะ กระสงใหญ่นี่หว่า ตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ย กระสงใหญ่นี่หว่า ตัวใหญ่ๆ โอ้โห ปลากระสงหรือปลาช่อนวะนี่เฮ้ย ตัวมันใหญ่แท้ โอ้ เหลือนิดเดียวครับนี่ โอ้โห หมานนะครับมื้อนี้เว้ย <laughs> เนี่ย ท่งนาของเฮาหมานไร กระสงใหญ่ ปลากระสงหรือปลาช่อนวะ ไล่หึงเหลือม โอ้ ไซส์งามๆ ครับ ใหญ่ครับ โอ้โห ไซส์สวยๆ เลยครับ ปู ปูย ใหญ่คักครับ ติดเบ็ดเฮาเว้ย ใหญ่คัก อู้ อ่อนซ้อนเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อู้ ปานงูเหลือมยังวะ อุ้ย นึกว่างูเหลือม เอ้ย ดิ้น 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 อู้ ดิ้นแฮงเว้ย แรงยังดี บ้า อ้าว พุ้น เถียงนาเฮาอยู่พุ้น มื้อนี้เลาะใส่เบ็ดเลียบนี่ครับ เลียบข้างคันไถนาครับ นี่เข้ามานี่ มาเบิ่งหลังนี่ครับ รู้สึกว่ามีอาการกกหญ้ายุงอยู่ สงสัยถืกคักเนี่ย กกหญ้ายุงอะยะอยู่เนี่ย นั่นเด้ โอ้ย แม่นคัก เพิ่นดิ้นจนเมื่อยเด้นี่ โอ้ คากกหญ้าอยู่เนี่ย มีโตครับ ติดอะยะอยู่นี่ โอ้ย สิหลุดบ่ได้ เอ้า อุ้ย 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 อย่าฟ้าว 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 โอ้ย หญ้าหลาย อย่าหลุดเด้อครับเด้อ อย่าหลุดเด้อ มื้อเช้าหลุดไปแล้วตัวหนึ่ง อุ้ย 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 โอ้โห เดี๋ยว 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 เอาได้วะ เดี๋ยว มีดมาเกี่ยวดีกว่า ยาวโพด นี่ต้องใช้ตัวช่วย มือบ่ถึงครับ อย่าหลุดเด้อครับ โอ้ย เกี่ยวปากนิดเดียว อย่าหลุดเด้อครับ อย่าหลุดเด้อ เห็นตัวมันแล้ว เห็นตัวมันแล้ว นี่ เอาเกี่ยวหญ้าออกก่อน นี่ โอ้ย โอ้ย ของดีคักแท้วะ เอา ได้ละครับพ่อแม่พี่น้อง ปลาค่อ โอ้ย ใส่งามๆ เลยบัดนี้ เป้ย พู้นนะ เถียงนาเฮาอยู่พู้น นี่ปลาค่อฝั่งพี้ เออ แจ๋ว อุ้ย เพิ่นดิ้นจนหมดแฮงไงเนี่ย เพิ่นคล้องหญ้า อุ้ย ไปบ่ได้เลย ไป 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 เอ้ย เอา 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 หลังนี่ก็สายตึงครับ เป็นจั่งใดหลังนี่ สายตึง สายตึง เอ้ย ติดบ่น้อ อยู่บ่น้อ โอ้ เฮ้ โอ้ ตายคาเบ็ดเลย ตัวน้อย เหลืองอีเฮ้ย เอาเบิ่งหลังนี่ใส่เหยื่อไว้ เอา คือสิฮูคือฮูเอียนครับ เอาในกก หยอดเบิ่งดู หยอดเบิ่งดูหม่องนี้ โอ้ หยอดมึงด้วย รอลุ้นครับ รอลุ้น เอามาลุ้นหลังนี้ครับ ที่ปักที่แรกตรงต้นมะพร้าว โอ้โห หลังโก่งเลย เสร็จแน่ ถืกคักๆ ครับ หลังโก่งปะเนี่ย โอ้ย คันเบ็ดเกือบหักครับ บ้า ยังอยู่บ่เนาะ คือบ่ติงวะ อยู่บ่ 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 ขอให้ถืก ขอให้ถืก อุ้ย แน่นอิงติ่ง โอ้ย อยู่บ่ อยู่บ่ อย่าหลุดเด้อ หลุดบ่ ใช่ปะ โอ้ย คือบ่ติง โอ้ย หลุดละมั้งนี่วะ หลุดบ่วะ โอ้ย สงสัยหลุดวะ ไม่ใช่วะ โอ้ย เอามีดเกี่ยผักบุ้งก่อน โอ้ย หลุดว่ะ เอ้ย หลุดครับ โอ้ย นานไปหน่อย สามตัว หลุดว่ะ ช้าไปหน่อย เดี๋ยว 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 เดี๋ยว